สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะป้อมจะพาเพื่อนๆนะคะมาปลูกต้นเงินไหลมานะคะ ตัวนี้นะคะวันนี้ที่จะทำการปลูกคือตัวนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่ามีความแตกต่างกับตัวนี้หรือเปล่านะคะ ตัวนี้ที่ใส่กระถางดำไว้ที่ปลูกเอาไว้นะคะ ตัวนี้เรียกว่าเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ทุกคน เงินไหลมาด่างขาวนะคะ ลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ความด่างของเขานะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ กระจายอยู่ทั่วใบนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เราเรียกว่า ทรีคิง นะคะ เป็นต้นไม้ตระกูล syngonium หรือเงินไหลมาเหมือนกันนะคะ แต่มีความแตกต่างกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูด้วยว่าความแตกต่างเขานั้นมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ รูปทรงใบนะคะ ค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ ระหว่างตัว ทรีคิง นะคะ กับตัวเงินไหลมาด่างขาวนะคะ รูปร่างทรงใบเนี่ยก็จะมีลักษณะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆยังแยกไม่ออกอีกนะคะ มีเทคนิคจากน้องฝ้ายสกายแพนนะคะ ในการดูใบนะคะว่า ถ้าจุดนี้นะคะคือข้อแตกต่างของสองสายพันธุ์นี้เลยนะคะว่าหลังใบนะคะ ทรีคิง จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูนะคะ หลังใบ ทรีคิง นะคะ ก็จะ เป็นแบบนี้คือสีเขียวล้วนเลยนะคะ ต่างจากหลังใบของเงินไหลมาด่างขาวนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นเงินไหลมาด่างขาวมันจะด่างทะลุหลังใบนะคะ แต่ถ้าเป็น ทรีคิง นะคะ เห็นไหมว่าด้านหลังนี่คือมันไม่ด่างทะลุหลังใบนะ เพื่อนๆหลังใบเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ถ้าตัวเนี้ยเงินไหลมาด่างขาวอ่ะ มันจะด่างทะลุหลังใบเลยนะคะ ก็คือในส่วนของราคานั้นตัวเงินไหลมาด่างขาวก็มีราคาที่แพงกว่าตัว ทรีคิง แน่นอนอยู่แล้วนะคะ แล้วลักษณะการเลี้ยงดูด้วยนะคะ เพราะว่าตัว น้องฝ้ายบอกว่าตัวนี้เลี้ยงง่ายกว่าตัว ทรีคิง นะ เลี้ยงง่ายกว่านะ ส่วนตัวเงินไหลมาด่างขาวเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของแสงแดดอะไรเงี้ย เผื่อไปวางในที่ที่แสง เอ่อ แดดมันลงหรือ หรือ หรือแดดแรงเกินไปนะคะ มันจะทำให้ใบน้องเน่าน้องเนี่ยไหม้ได้ง่าย ง่ายกว่า ทรีคิง นะคะ ทรีคิง จะเลี้ยงง่ายกว่า แล้วก็มีการทนแสง ได้มากกว่านั่นเอง ถ้า ที่ป้อมจับลักษณะใบตัว ทรีคิง เนี่ยใบเขาจะหนากว่าเงินไหลมานะคะ ถ้าเงินไหลมาใบเขาบางกว่าสภาพการทนแสงมันก็จึงน้อยกว่านั่นเอง ตัวนี้คือใบลักษณะใบคือหนาเลยนะคะ ตัวนี้คือน้องฝ้ายเอามาให้ตัว เอ่อเป็นเงินไหลมาด่างขาวกระถางนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นทรีคิงที่แบบน้องตัดมานะคะ แล้วก็ทำการเราก็ทำการแช่น้ำเอาไว้นะคะ แล้วก็ให้ชินให้เขาชินกับสภาพที่บ้านเราก่อน เราจะถึงทำการลงปลูกเนาะ จริงๆตัวนี้น้องบอกว่าตัดเป็นข้อได้นะคะ แต่ว่าป้อมจะไม่ได้ตัดนะคะ ป้อมจะทำการลงปลูกเลยนะคะ เวลาที่ตัดสดมานะคะ คือลักษณะต้นไม้ถ้าเขามีรากอย่างเงี้ยโอเค มันก็ มันก็ไม่ ไม่ ต้นไม้จะไม่ได้น็อกได้ช็อกมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างคือฝ้ายเขาห่อเป็นสแฟกนัมมอสมาให้นะคะ มาถึงก็เราก็ลงแช่น้ำไว้อย่างนี้เลยนะคะ ตัวยอดเขาก็คลี่ออกมาแล้ว ทีนี้เดี๋ยวมาแนะนำเพื่อนๆว่า ตัววัสดุปลูกนะคะ นี่ มีสามตัวนะคะ หลักๆเลยที่ป้อมใช้ที่บ้านป้อมนะคะ จะมีเป็นมะพร้าวสับนะคะ เป็นมะพร้าวสับตัวนี้จะเป็นสับใหญ่นะคะ ซึ่ง เอ่อ ที่บ้านพอดีพ่อเอามาให้จากตลาดค่ะ เราก็เลยสับเอง สับเองมันก็จะเป็นชิ้นใหญ่ๆ แล้วอีกอย่างคือ ตัวใยมะพร้าวมันค่อนข้างเยอะนะคะ ฉะนั้นเราจะต้อง อ่า เอาเพอร์ไลท์มาผสมด้วย ถ้าใครไม่มีเพอร์ไลท์นะคะ สามารถใช้เป็นมะพร้าวสับอย่างเดียวก็ได้นะคะ ส่วนปุ๋ยถ้าใครไม่มีตัวนี้นะคะ มูลไส้เดือนนะคะถ้าไม่มีก็ใส่เป็นออสโมโคสนะคะ ที่เป็นเม็ดเหลืองๆอะค่ะ ปุ๋ยเม็ดก็ได้ แบบนั้นก็ได้เหมือนกัน ใครไม่มีเพอร์ไลท์ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ ตัวนี้เราก็จะผสมคลุกเคล้าเข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกทรีคิงกันนะคะ วันนี้ คนดิน ผสมกันก่อนนะคะ ผสมเสร็จแล้วนะคะ ตัวกระถางจะใช้เป็นกระถางห้านิ้วนะคะ แล้วก็รองก้นด้วยมะพร้าวสับนะคะ เราจะวางทรีคิงนะคะ ลงไปแบบนี้เลย นี้นะคะ แบบนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่วัสดุปลูกลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จัดวางให้อยู่กึ่งกลางกระถางนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเอาลงไปลึกมากนะคะ ตัวนี้เราลองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับประมาณ เศษหนึ่งส่วนสามเลยอะ คือลองไว้เยอะด้วย แล้วก็เราก็ใช้ตัวนี้นะคะ มูลไส้เดือน นี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดบริเวณรอบต้นเบาๆนะคะ ให้เขาพออยู่ทรง ให้พอตึงๆมือนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ต้นเขาล้มหรือโอนเอ็นนะคะ ประมาณนี้ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการรดน้ำโดยใช้ตัวนี้นะคะ All in One ค่ะ ผลิตภัณฑ์จากคุณสิริเดชคำแสนนะคะ ที่จะใช้ในการบำรุงรากนะคะ แล้วก็กันเชื้อราให้น้องด้วยนะคะ เราจะผสมลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการ รดน้ำ ให้ต้นทีคิงของเราเนี่ยเหยาะลงไปนิดเดียวเอง เพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใด มี ตัวเนี้ยค่ะ Facebook เนี่ยพิมพ์ได้เลยว่าสิริเดชคำแสนนะคะ พี่เขาก็จะมีในเรื่องของน้ำยาตัว All in One นะคะ น้ำยาเร่งรากบำรุงรากนะคะ ตัวนี้มีตัวกันเชื้อราไปในตัวด้วยนะคะ สามารถติดต่อพี่เขาได้เลยนะคะ พอเราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดไม่มีน้ำยาก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็รดน้ำธรรมดาก็ได้ แต่ตัวนี้พอดีพี่เขาส่งมาให้เราก็ใช้นะคะ แล้วอีกอย่างคือน้องฝ้ายเขาใช้อยู่แล้ว แล้วเขาบอกว่ามันดีในหลายๆเรื่องคือรากออกไวนะคะ กันเชื้อราได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนต้องเซฟให้ต้นไม้เนาะ เราจะทำการรดน้ำลงไปเลยนะคะ โดยให้น้ำเนี่ยไหลผ่านวัสดุปลูกลงไปเลยแบบนี้นะคะ โอเคไหม รดให้ชุ่มแบบนี้เลยนะคะ ช่วงแรกๆเราจะวางน้องเขาไว้ในร่มก่อนนะคะ เพื่อเป็นการให้เขาพักฟื้นตัวนะคะ พอเขาแข็งแรงแล้วเราก็ค่อยๆนะคะ ขยับให้ให้โดนแสงมากขึ้นนะคะ แต่ไม่ไว้กลางแดดนะคะ syngonium เขาชอบอยู่ร่มลำไรนะคะ ไม่ชอบอยู่กลางแดด อ่า โอเค ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาทำความรู้จักกับ ทรีคิงนะคะ และเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะคะ รูปทรงใบนะคะ แล้วก็การด่างเนี่ย ทรีคิงไม่ด่างทะลุหลังใบนะคะ ดูง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเป็นเงินไหลมาด่างขาว ใบจะบางกว่าแล้วความด่างมันก็จะทะลุหลังใบด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าป้อมจะมาทำอะไรให้เพื่อนๆชมนั้น อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ